สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager Online นะครับได้มีการเผยแพร่บทความของคุณโสพลองค์การ ซึ่งให้ชื่อว่า ระบอบขี้ข้าเป็นใหญ่หรือแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณโสพลบอกว่า อาคารโรงพยาบาลตำรวจที่ชั้น สิบสี่ สำหรับผู้ป่วย วี ไอ พี เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นเขตต้องห้ามสำหรับผู้แทนราษฎรซึ่งต้องการจะไปตรวจสอบดูว่านักโทษเด็ดขาดชาย จากดูไบเนี่ยป่วยจริงหรือว่าอยู่ในห้องจริงหรือไม่ เป็นแดนต้องห้ามไปแล้วนะครับ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยออกคำสั่งห้ามคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบโดยอ้างว่าจะเป็นการละเมิดคนไข้พิเศษและอ้างว่าพร้อมที่จะตอบทุกคำถาม ส่วนจะตอบคำถามจริงหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าใครถามแล้วถามว่าอะไรคำถามจะเจาะลึกขนาดไหน และผู้รับผิดชอบโรงพยาบาลตำรวจจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามหรือไม่ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครกล้าตอบคำถามแม้แต่การแถลงการยาวเหยียดของกรมราชทัณฑ์อ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นสารพัด ก็ไม่มีใครลงนามนะครับว่าใครเป็นผู้แถลงกันแน่ นักโทษเด็ดขาดชายจากดูไบเนี่ยออกจากกรมราชทัณฑ์กลางดึกวันแรกที่เข้าคุก จากนั้นก็มีคนเห็นนอนบนเตียงถูกเข็นบนฟุตบาทในโรงพยาบาลตำรวจครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับ ไม่เคยมีคำแถลงอย่างชัดเจนเลยว่าทำไม ทำไมโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถึงรักษาอาการเจ็บป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ให้หายขาดไม่ได้ล่ะครับ แล้วก็อ้างว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคทั้งที่วันที่กลับจากต่างประเทศเนี่ยดูเหมือนเป็นคนมีร่างกายสมบูรณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสสารพัดสารพัน ลีลาต่างๆและเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนักโทษเด็ดขาดชายจากดูไบคนนี้กลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยเขาหัวเราะกันไม่ได้ร้องไห้ก็ไม่ออกเป็นพฤติกรรมลึกลับดำมืดเหมือนกับว่าทุกองค์กรต่างๆพยายามที่จะปกปิดข้อมูลทุกอย่าง โดยอ้างเรื่องสิทธิของผู้ป่วยทั้งๆที่เป็นนักโทษเด็ดขาดชายซึ่งไม่มีสิทธิพื้นฐานเหมือนคนทั่วไปนะครับ ล่าสุดครับ ทางกรมราชทัณฑ์ ทางโรงพยาบาลตำรวจ และก็หน่วยงานอื่นๆซึ่งถูกสังคมมองว่าพยายามที่จะปกป้องคุ้มครองนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ ยิ่งกว่ามดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเป็นบุคคลที่ใครก็ไม่กล้าล่วงเกินเนี่ยนะครับ คณะรัฐมนตรีทั้งชุด หน่วยงานของรัฐทุกแห่ง อยู่ในสภาพเหมือนกับน้ำท่วมปากอธิบายอะไรก็ไม่ได้หัวหน้ารัฐบาลก็ไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าสนใจกับเรื่องที่ประชาชนเขาอยากจะรู้กัน ทำให้มีข้อสรุปได้ว่าผลสุดท้ายทุกวันนี้ประเทศไทยนอกจากจะก้าวข้ามเรื่องทักษิณไม่พ้นแล้วเนี่ยนะครับ เรายังถูกมองว่าทุกองค์กรของประเทศนี้อยู่ภายใต้ตีนของนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ซะด้วยซ้ำไป กฎหมายต่างๆแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญก็ไร้ความหมายครับ ประชาชนที่ห่วงใยบ้านเมืองมองว่าระบบนิติรัฐนิติธรรมเสื่อมจนไม่เหลือความน่าเชื่อถืออีกต่อไปแล้วนะครับ ซ้ำร้ายเนี่ยยังมีคนมองไปไกลอีกว่าการที่นักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวหลังจากที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษลดระยะเวลาในการจำคุกจากแปดปีเหลือเพียงแค่หนึ่งปีถือเป็นการหลู่พระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ และองค์กรต่างๆที่ควรจะรับผิดชอบกลับไม่สนใจว่าพฤติกรรมเยี่ยงนี้เนี่ย ไม่ควรจะเกิดขึ้น และไม่ควรจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐคนไหนยอมให้เป็นเช่นนี้ต่อไปได้ นักโทษเด็ดขาดชายคนเดียวเท่านั้นแต่กลับมีอำนาจเด็ดขาดเหนือราชอาณาจักรไทย และก็กลไกกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่างเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่างก็ยอมรับกับสภาพของความเสื่อม แล้วยังมีอะไรที่จะน่าอัปยศอดสูเยี่ยงเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายจากดูไบคนนี้อีกล่ะครับ หรือว่าประชาชนทั่วไปที่ไร้เอกสิทธิ์หรือสิทธิขั้นพื้นฐาน จะไปหวังอะไรกับระบบนิติรัฐและนิติธรรมได้ล่ะครับยังคงเป็นหลักน่าเชื่อถือของประเทศนี้ได้ต่อไปหรือเปล่า ประเด็นอาการเจ็บป่วย ของนักโทษเด็ดขาดชายซึ่ง เจ็บป่วยมานานกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเนี่ย ทำให้คนก็สงสัยว่าถ้าเป็นจริงน่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้วนะครับ ต้องให้อาหารทางสายยาง ต้องให้ออกซิเจน หมดโอกาสที่จะฟื้นฟูอีกต่อไปแล้วลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่พ่อต้องการให้เป็นทายาททางการเมืองก็ปั่นแต่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์สร้างราคาทุกวันเคยบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วว่าตอนนี้คุณพ่ออยู่ในระหว่างการพักฟื้น แต่กลับไม่มีนายแพทย์คนไหนเลยที่ออกมาชี้แจงว่าอาการป่วยหรือสภาวะการพักฟื้นเนี่ยจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ชาวบ้านทั่วไปที่ติดตามข่าวการเมืองเนี่ยก็รู้นะครับว่าอาการหายเด็ดขาดจะเกิดขึ้นเมื่อนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ เป็นอิสระเท่านั้นแหละครับ ช่างเป็นสภาวะที่น่าสมเพชเวทนาของประเทศไทยสนิกอะไร แผ่นดินนี้มีประชากรเจ็ดสิบกว่าล้านคนด้วยกัน แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับที่ออกมาส่งเสียงตั้งข้อสงสัยและก็ตั้งคำถามกัน แล้วประชาชนที่เหลือเนี่ยเป็นอะไรกันไปหมดล่ะครับ หรือว่ามีแนวคิดอย่างที่คนเขามักจะพูดกันว่าบ้านเมืองเนี่ยไม่ใช่ของกูคนเดียวใครจะทำอะไรก็ช่างหัวมันอย่างนั้นแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับประเทศนี้ มักจะมีอะไรเกิดขึ้นเหนือความคาดหมาย สิ่งที่เห็นว่าดูสงบเงียบอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นสภาวะไฟสุมขลอน หรือว่าเป็นคลื่นใต้น้ำที่กำลังก่อตัวอยู่ก็ได้นะครับ แน่นอนแล้วครับว่าประชาชนทั่วไปเป็นห่วงเรื่องปัญหาปากท้อง เป็นห่วงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เป็นห่วงเรื่องความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจ และก็ความอยู่รอดเมื่อเห็นรัฐบาลนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเครือข่ายนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ แต่การจะออกไปชุมนุมเดินขบวนประท้วงปักหลักพักค้างคืนเนี่ยมันก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับว่าผลที่ตามมาคือคดีอาญาคือโทษจำคุกถูกยึดทรัพย์สินเพราะการอยู่ตรงข้ามกับอำนาจรัฐไม่ใช่เรื่องที่จะเอาชนะได้ง่ายๆประเทศไทยคงก้าวข้ามไม่พ้นเรื่องของทักษิณอย่างที่ว่านั่นแหละครับ หรือว่าต้องรอดูว่าอารมณ์ของประชาชนผู้รักความเป็นธรรมห่วงใยบ้านเมืองเนี่ยอาจจะแรงพอที่จะจัดการกับปัญหานี้ รอดูหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนกับการหมุนเข็มนาฬิกากลับไปสู่ช่วงการเริ่มต้นของการมีอำนาจของทักษิณชินวัตรเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว และถ้าเกิดว่ายังซ้ำรอยเดิมอยู่เนี่ยแสดงว่าประเทศไทยเราติดอยู่ในวังวนกับดักของการเมืองที่ไร้คุณธรรมและไร้จิตสำนึกรับผิดชอบชั่วดีนะครับ จะมีทางออกเพื่อสู่เส้นทางที่ดีกว่าหรือไม่ก็อยู่ที่การตัดสินใจและความกล้าหาญของประชาชนที่ห่วงใยบ้านเมืองนั่นคือประชาชนที่ไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นขี้ข้าของใครไม่ว่าจะมีอำนาจแค่ไหนก็ตาม หรือว่าระบอบขี้ข้าเนี่ยตอนนี้อยู่เหนือระบอบการเมืองอื่นใดในประเทศนี้แล้วหรือเปล่านะครับ